สวัสดีครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ ผมจากเอจากช่องยุมชุมกูนะครับ จะพาทุกท่านดู อาหารเมนูเด็ดนะครับ ในช่วงโควิดนะครับ ที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ดูสิครับ ต้มเขียดครับ อาหาร ในช่วงโควิด นะครับ ไม่มีอะไรกินก็อย่างนี้นะครับ ไปตลาดไม่ได้ ต้มไปเพียวครับ ต้มเขียด กินกับแจ่ว ครับ เมนูนี้ก็คือเมนู ต้มเขียดนะครับ ต้มเขียด ครับ เสร็จแล้วนะครับ อาหารโควิด อาหารโควิดครับ ช่วงโควิดนะครับ อาหาร กับแจ่ว นี่ครับ ต้มเขียด เป็นตัวเลย ต้มเป็ดเขียด ต้มเป็ดเขียดครับ ต้มเป็ดเขียด นี่ครับ อาหาร ออกไปไหนไม่ได้ก็อย่างนี้นะครับ กินอาหารแบบนี้ครับ ไม่ต้องกลัวโควิดเลยครับ หากินตามบ้านเรานะครับ ตลาดก็ไม่ได้ไปนะครับ อันน้ำพริก กินกับน้ำพริก นะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ ทำมือไปไหนไม่ได้ อร่อยครับ แซ่บ อร่อยครับ